วันนี้พระมาฉันอะไรวันนี้ พระมาฉัน
23ครับผม
พระมาฉัน23พระ58เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หูมันไม่มา อันนี้จะใส่บาตร ใส่บาตรพร้อมฝรั่งพร้อมฝรั่งผูกอยู่วันนี้ นั่นละ พระองค์นั้นไปไหน พระ
หลวงพ่อเจ้าคะ โรงเรียนวัดท่าเยี่ยม เลขที่ 114 หมู่ที่ 10 ตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ 5 พฤศจิกา 2550 เรื่องขอกราบเมตตาจากหลวงตา งบสร้างอาคารอเนกประสงค์ กราบนมัสการหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ด้วยโรงเรียนวัดท่าเยี่ยม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 447 คน ครู 25 คน นักการภารโรง 1 คน คณะครูโรงเรียนวัดท่าเยี่ยม ได้ร่วมกับผู้นำชุมชนผู้ปกครองนักเรียนและศิษย์เก่า ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ มีเนื้อที่กว้าง 21 เมตร ยาว 40 เมตร จำนวน 1 หลัง งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นจำนวน 2,400,000 บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน และใช้ในกิจกรรมต่างๆของชุมชน ในเขตบริการของโรงเรียน 6 หมู่บ้าน ได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 2550 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันใช้งบก่อสร้างไปแล้ว 1,200,000 บาท ยังขาดงบประมาณอีก 1,200,000 บาทจึงจะแล้วเสร็จ ซึ่งโรงเรียนวัดท่าเยี่ยมไม่สามารถจัดหางบประมาณดังกล่าวมาดำเนินการได้ และหากปล่อยทิ้งไว้ เหล็กจะเกิดการชำรุดผุพัง เสียหายจนใช้การไม่ได้ โรงเรียนวัดท่าเยี่ยมจึงขอความเมตตาจากหลวงตา จัดงบประมาณในการก่อสร้างในส่วนที่ยังขาดเหลือ ควรไม่ควรแล้วแต่หลวงตาจะอนุเคราะห์ลูกหลาน กราบนมัสการมาด้วยความเคารพยิ่ง นายประชุมอยู่เกาะ รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเยี่ยมเจ้าค่ะ บุรีรัมย์เจ้าค่ะ
สร้างโรงเรียนเท่าไหร่เงินเป็นเงินเท่าไหร่นะ
จ้ายังขาดอีก1,200,000เจ้าค่ะ
มันเป็นบ้าหรือ เงินมันบ่มีมันสั่งหาพ่อหาแม่มันเลี้ยง คู่หยังบอกได้นะคู่ใหญ่นี่นะ พวกบุรีรัมย์ด้วยกันพูดกันรู้เรื่องเข้าใจไหมเขาพูดกันรู้เรื่อง ว่าไง เฮ้ย เงินขาดเท่าไหร่
อีก1,200,000เจ้าค่ะ
ละสอง
1,200,000เจ้าค่ะ
ขาด200,000
ทั้งหมดมัน2,400,000เจ้าค่ะ
เออ
ทีนี้ พวกชุมชนพวกอะไรๆนี่ก็ช่วยกัน1,200,000แล้วก็ไม่มีอีกแล้วเขาก็เลยมาขอหลวงตาเขาบอกไม่อย่างนั้นถ้าปล่อยไว้เหล็กที่เขาก่อสร้างไว้มันจะชำรุดผุพังค่ะ เขาว่างั้นนะคะ
เฮ้ย
เขาว่าอย่างนั้นในจดหมายนะคะ ค่ะ
นั่นที่ หลวงตาจึงโมโหนี่ ขาดไปเท่าไหร่แสน ลง
1,200,000ค่ะ
อ๋อตั้ง1,200,000ไม่ใช่เล่น โอ้เงินช่วยโลกเนี่ยช่วยหมุนไม่ทันนะเรา มาเท่าไรหมุนออกทางนั้นทางนี้รอบ ตัวรอบวัด หมุนไม่ทัน นี่ก็สร้างโรงเรียนนะ
สร้างอาคารอเนกประสงค์เจ้าค่ะของโรงเรียนเจ้าค่ะวัดท่าเยี่ยมเจ้าค่ะอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เจ้าค่ะ
จากนี้ไปหา บุรีรัมย์มันไกลเท่าไหร่ อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ทางจะประมาณเท่าไหร่ใครรู้จักระยะทางจากนี้ไป ในย่านนี้นะ คนพวกเรามีใครรู้จักบ้างไหม จากทางตั้งแต่อุดรไปถึงที่ย่านเขาสร้างอะไรสร้างอาคารนะ จะประมาณสัก กี่กิโล ฮะ
3 ชั่วโมงเห็นเขาบอกกันว่า3
ฮะ
ชั่วโมงจากนี่ไปบุรีรัมย์
นั่นแหละ เราก็
แต่บุรีรัมย์นี่เงินรายได้อะไรต่ออะไรนี่รู้สึกจะต่ำที่สุดของประเทศไทยนะคะ
แต่มันสร้างหาพ่อหาแม่มันเลย เงินรายได้มันต่ำที่สุดมันสร้างหาอะไร อยากสร้างแต่ไม่มีเงิน มันยังไงกันโมโหนั่น มันไม่ใช่พระอิฐพระปูนนั่นแหละ บุรีรัมย์เราก็เคย มา ผ่านเข้ามานี่มันแต่ มันลืมก็มันสักกี่กิโลนะ บุรีรัมย์มานี้นะ ไม่ใช่มาจากบุรีรัมย์เดียวผ่านมาจากทางไหนนะมาบุรีรัมย์มานี้นะ ผ่านมาจากทางโน้นภาค คือเราพูดแบบนี้นะ พูดในบรรดาพี่น้องหลายฟัง ที่พูดมีลักษณะตลกขบขันบ้างอะไรบ้างนี้แล้ว นอกจากตลกขบขันแล้วยังไม่มีอะไรในใจนะไม่มี ถึงจะดุแผดก็ตาม อะไรก็ตามพูดปั๊บดับพร้อมพร้อมหมดเลยไม่มีเหลือนะ ไม่เป็นอารมณ์กับใคร ไม่เป็น แล้วก็ว่าเกลียดมันเกลียดว่าโกรธมันโกรธ ว่ารักมันรักจริงๆ ชังชังจริงๆแต่อย่างนี้มันไม่มี พูดปั๊บดับดับในขณะพูดหมดไม่เป็นอารมณ์เลย อาคารเรียนจังหวัดบุรีรัมย์ ใครอะไร
อันนี้มาจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์เจ้าค่ะ เป็นหมอตาค่ะกับพยาบาลเจ้าค่ะ
หมอตา
ค่ะ เขาจะมาคุณหมอจะมารายงานผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์รักษาผู้ป่วยโรคจอตา โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ลูกอ่านนะคะ
เอาอ่านสิ
ตามที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้พัฒนาการให้บริการ ตรวจรักษาผ่าตัดผู้ป่วยโรคจอตาและวุ้นตา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 จนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคจอตาและวุ้นตาที่ส่งต่อจากโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกโรงพยาบาล ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประเทศใกล้เคียงเป็นจำนวนมากและเพิ่มขึ้นทุกปี ในฐานะที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นสถานพยาบาลระดับตติยภูมิที่ให้บริการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคตาซับซ้อนจำเป็นต้องมีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการตรวจรักษาและผ่าตัด โดยที่ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปรักษาต่อที่กรุงเทพ ซึ่งทำให้ต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายทั้งทางตรงและทางอ้อม ค่าเดินทางค่าที่พักอาศัยค่าอาหารและขาดความอบอุ่นทางด้านจิตใจจากญาติพี่น้อง การที่ ท่านหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ได้บริจาคเงินจำนวน6,800,000 หลวงพ่อให้โรงพยาบาลเข้าไป6,800,000เจ้าค่ะ เพื่อจัดซื้อเครื่องมือ ตรวจวินิจฉัยโรคจอตา เครื่องเลเซอร์รักษาโรคจอตา และเครื่องรักษาโรคจอตาด้วยเลเซอร์ความร้อนทำให้โรงพยาบาลศรีนครินทร์สามารถเพิ่มศักยภาพในการตรวจรักษาผู้ป่วยโรคจอตาได้เต็มที่ ให้การตรวจรักษาผู้ป่วยโรคจอตา 369 ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ 20.12 ผู้ป่วยที่รับการรักษาด้วยแสงเลเซอร์ 3,156 ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ 16.59 ผ่าตัดผู้ป่วยโรคจอตา 589 ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ 41.25 และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 76.91 ในปีพ.ศ. 2550 มีผู้ป่วยได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคจอตา โดยการฉีดสี ฟลูออเรสซีน 329 ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ 88 นอกจากนี้เครื่องมือและอุปกรณ์ดังกล่าวทำให้ภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น สามารถเปิดหลักสูตรฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้าน ต่อยอดอนุสาขาจักษุวิทยาโรคจอตาและวุ้นตา ได้ในปีพ.ศ. 2549 ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สามารถผลิตจักษุแพทย์ที่มีความรู้ ความชำนาญ เฉพาะทางโรคจอตาและวุ้นตาจำนวนปีละ2 คน เครื่องตรวจวินิจฉัยโรคจอตา สามารถบันทึกภาพจอตา ซึ่งทางหน่วยจอตาและวุ้นตา ภาควิชาจักษุวิทยา ได้นำภาพจอตาและรายงานผู้ป่วยไปนำเสนอในที่ประชุมของชมรมแพทย์จอตา ครั้งที่ 7 ที่จังหวัดภูเก็ต และครั้งที่ 8 ที่จังหวัดนครราชสีมา และที่ประชุมวิชาการของราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 27 ถึง 28 กรกฎาคม 2549 และ 23 ถึง 24 พฤศจิกายน 2549 ที่กรุงเทพมหานคร รวมผลงานทั้งหมด 14 เรื่อง สรุปได้ว่าเครื่องมือและอุปกรณ์ในการตรวจรักษาโรคจอตา ที่หลวงตามหาบัวได้บริจาคให้แก่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก่อให้เกิดผลสำฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ มีคุณอนันต์ต่อผู้ป่วยโรคจอตาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีส่วนร่วมในการผลิตจักษุแพทย์ชำนาญเฉพาะทางโรคจอตาและวุ้นตา มีส่วนช่วยในการผลิตผลงานทางวิชาการของภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์มีการเสื่อมตามระยะเวลาการใช้งาน ปัจจุบันเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์เดิมอยู่ในสภาพเสื่อม ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ภาควิชาจึงต้องจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทดแทน เพื่อให้การบริการตรวจรักษาผู้ป่วยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง
อืม
ก็ถวายรายงานฉบับเต็มนะครับ
แล้วมีอะไร เอาพูดมาสิย่อๆตรงไหนตรงไหน
ที่ย่อๆ
พูดจุดสำคัญสำคัญมาเลย
อันนี้ย่อมาแล้วครับ
นะ
ย่อมาแล้วแต่ว่า
คือเครื่องมือของที่หลวงพ่อบริจาคไป6,800,000นะคะ
ไอ้ เออ
ประสบความสำเร็จ
ได้รักษาคนไข้มากค่ะ
อืม
ได้ไม่ต้องคนไข้ไม่ต้องไปถึงกรุงเทพค่ะแล้วได้ผลิตหมอตาอีก เป็นปีละ2 คนค่ะหมอชำนาญทางโรคตานะคะ
อืม
แล้วก็เมื่อมีการประชุมเกี่ยวกับหมอตาทั่วประเทศหมอทางศรีนครินทร์เนี่ยค่ะเขาก็ได้ มีผลงานแสดงให้ดูค่ะ
ใช้ จาก
อืม
เครื่องมือที่ท่านบริจาคเนี่ยก็
อืม
นำไป
จากเครื่องมือที่หลวงตาบริจาคเนี่ยค่ะ แต่ทีนี้เครื่องมือที่หลวงตาบริจาคนะคะมันก็เสื่อมไปตามสภาพ
ไม่ใช่
มีเห็นที่นี่บอกว่ามีเสื่อมบ้างแต่ตอนนี้
เอาว่าไป
ไม่ได้
เอาว่าไปว่าไปตามความจริงนั่นแหละเอาว่าไป พูดนี่ฟังความจริงไม่ได้ฟังความจำปลอมอยู่นะ
เอาถ้าขอจะขออะไรก็บอก
ไม่ได้ขอไม่ได้
อืม
ไม่ขอนะ
ขอคือมาถวายรายงาน
อืม รายงานเอาละถ้ารายงานเท่านั้นพอ
ที่รายงานไปเมื่อกี้เ
ค่ะ
ได้ผลไม่ที่พอใจแล้วเราก็พอใจไป
ป็นสรุป เป็นสรุป
ค่ะค่ะ
ด้วยนะ เท่านั้นละ
ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยก็จะมีในเอกสารเนี่ยนะอันนี้ก็ถวายท่านนั่น
อืม เออ อืม
คุณหมอ
ครับ
เอาไว้เนี่ย ตามันก็ไม่ดี รายงานการ ดำเนินงาน องค์การพัฒนาศักยภาพศูนย์รักษาผู้ป่วย โรคจอตา โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะ แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นี่เอามาให้ดู เอามาให้ดูด้วยเนี่ย
คุณหมอเป็นหัวหน้าภาคจักษุเจ้าค่ะ
เอา ฮะ
ชื่อนายแพทย์ยศอนันต์เจ้าค่ะ
เออ
เป็นหัวหน้าเจ้าค่ะ
เออ นี่เอามาให้ดูเลย
เอามาให้ดู
เออ
รายงานผล
เออพระเราดู
ว่าเครื่องมื
ถวายให้เลยเจ้าค่ะ
เออนั่นละ
ค่ะ
ใจพระท่านดู
อที่ท่านบริจาคนี่
อุดรดูว่าจะครบนะตา เราให้ครบเลยเนาะอุดรศูนย์
ค่ะค่ะ
โรงพยาบาลอุดรศูนย์ตานี่ดูว่าครบนะ
ค่ะข้างในมีรูปด้วยนะคะข้างในมีรูปค่ะ
ตั้ง สุดท้ายนี้ เราก็ภาวนาแล้ว เรื่องตาเรารับหมดเลย ภาวนาไปเรียบร้อยแล้วถ้าขัดข้องอะไรควรซ่อมซ่อม ไม่ควรซ่อมให้ซื้อใหม่เลย เมื่อเราของตกมาแล้วหมอ รับรองคุณภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งบิลมาหาเรา เราก็ส่งไปตามบริษัทนั้น มีรู้สึกว่าจะ ครบละตาสุดท้ายนี่ เขาทั้งที่เราภาวนาแล้วเขาก็มาขออีกเพราะจำนวนมัน มากเขารู้สึกจะเกรงใจมาของวดสุดท้ายมีตา5 ล้านนะ เราก็ให้เลยเพราะเราภาวนาไว้แล้วแต่ทางโน้นเพื่อรักษามารยาทอีกที่หนึ่งก็มาขออีก5 ล้านให้สุดท้ายนี่เป็นว่าครบหมดแล้วตา ที่อุดรสุดท้ายนี้5 ล้านนะ ให้หมดเลยเดียว เราเอาไว้นี่ก่อน เราช่วยทุกวิถีทางละ ช่วยโลกช่วยทุกแบบทุกฉบับ สำหรับเงินในวัดนี้เรียกว่าไม่มีเลยไม่มีเราออกช่วยโลกทั้งหมดเลย เลยมากน้อยช่วยโลกทั้งนั้นแหละ ช่วยตลอดตลอดมา ดังนั้นตานี่มากอยู่นะตานี่มาก แต่พอประเทศลาวก็ดูมันตั้ง30 ล้านนะ ตาประเทศลาว ตานี่มากอยู่ ที่ช่วยมากอยู่ตา สำหรับอุดรดูว่าจะพอนะเขามาของวดสุดท้ายนี่5 ล้าน ทั้งที่เราก็ภาวนาแล้วเห็นว่ามันมากเขาก็เลยมาขออีกเพื่อมารยาทความเคารพนับถือกัน เราก็ให้ตามนั้นเลยแล้ว ดูว่าจะครบแล้วอุดรตานะ โคตานี่หลายจังหวัดจังหวัดไหนบ้างใครจำได้ไหมผู้กำกับเก่งนะความจำจังหวัดไหนบ้างนะที่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
ค่ะ มีเชียงใหม่มีอุตรดิตถ์พิษณุโลก ค่ะเพชรบูรณ์
มาทางบุรีรัมย์เลย
บุรีรัมย์
ตั้งแต่บุรีรัมย์ไปเลย
ไปจนกระทั่งถึงหาดใหญ่อะค่ะ
นั่นน่ะ ไปมากนะตานี่ไปมากจริงๆตา ก็เงินวันนี้ไม่ได้เอาไว้เลยนี่นะ สำหรับวันนี้เงินในนี้ไม่มีนะ ออกหมดเลย ออกช่วยโลกทั้งนั้นทั้งนั้นละจึงบอกเขียนไว้เขาเขียนไว้แล้ว เพราะว่าเงินวันนี้เงินช่วยโลกเงินเพื่อโลก <laughs> จริงอย่างนั้นแหละ คือไม่เอาไว้เลยมีเท่าไรออกหมดออกหมด ช่วยโลกทั้งนั้นแหละ
เครื่องมือที่ใช้
ดัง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 
คือเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจ
แล้วอะไรอีกอ่ะ
รักษาโรคตาเนี่ยนะ
อะไรอีก
คือเครื่องมือเนี่ยมันมีที่ต้อง
ไหนว่ามาพูดเสียงหูเรามันอยู่
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเครื่องมือที่ใช้รักษาโรคตา
ภาคเมฆ ไหนว่าพูดต่ำๆไม่ได้ยิน ฮะ
ครับคือต้อง มันมีเสื่อมสภาพไปบ้างอะนะเครื่องเก่านะไม่ใช่เครื่องของหลวงตานะครับ
ไหนว่าไงพูดให้เราฟังอีกทีนะ
ครับเครื่องผ่าตัดเดิมเนี่ยนะฮะ
พูด หูมันไม่ชัดนะ
เอาพูดไปพูดไปเดี๋ยวป้าจะสรุป
เสียงดังๆครับ
แล้วว่าไง
มันก็มีเครื่องที่มันชำรุดไปตามอายุการใช้งานนะครับ
เยอะ ฮะ
ซึ่งจำเป็นที่จะต้องจัดหาเพิ่มเติม แต่ทาง
นู่นพระมาไงอะไรมา มายังไงมาไง พระมาจากไหนไปไหน
คือทางโรงพยาบาลก็คิดว่า
ตอนนี้เห็นมีมากมายกายกอง
ก็
ฮะ
ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะฮะต้องพยายามที่จะหางบจาก
ไหนว่าไง ยังไม่เข้าใจชัด
แหล่งอื่น
พูดไปก่อน
แล้วก็ถ้าเผื่อ
เอาพูดแยกเอา
ไม่มีจริงๆถึงจะมา
เออ
ค่ะ คือว่าก่อนที่ทางโรงพยาบาลจะได้รับความช่วยเหลือจากหลวงพ่อ
เออ
ก็มีเครื่องเก่าอยู่ ตอนนี้เครื่องเก่าเนี่ยมันเสื่อม ถ้าไม่พอเมื่อไหร่ หรือว่าถ้าเขาช่วยตัวเองไม่ได้เมื่อไหร่ หมอก็บอกจะพยายามช่วยตัวเองก่อนหาก่อน ถ้าไม่ได้เมื่อไหร่ถึงจะมาขอเจ้าค่ะ
อืม ก็เท่านั้นแหละนะ นี่เขาไม่ได้ เขาจะมาขอเขา ไม่ได้บอกล่วงหน้าก็มีเยอะเราให้ไปก็เยอะนะ เอาพูดมา
พูดเลย
คือปกติทางโรงพยาบาลก็มีงบประมาณแผ่นดินนะครับ งบประมาณเงินรายได้เงินบำรุงของโรงพยาบาล แล้วก็ คือทางแผนกเนี่ยคิดว่า จะใช้งบทางโน้นก่อน ซึ่งปกติเดี๋ยวนี้รัฐบาล
เอาย่นออกมาเลยที่มีขัดข้องอะไรเวลานี้ย่นเข้ามาเลย จวนเวลาแล้วเราดูเวลาของเรา เวลาของเราที่จะไปทำประโยชน์ให้โลกยังอีกรอเราอยู่ตลอด
ก็มีกล้องผ่าตัดตาเนี่ยนะครับ
ว่ามา
กล้องผ่าตัดตาเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยมัน
มีอะไรที่จำเป็น
สภาพการใช้งาน
กล้องผ่าตัดตาเจ้าค่ะ กล้องผ่าตัดตากล้องผ่าตัดตา สภาพใช้งาน ชำรุดเจ้าค่ะ
ราคาเท่าไหร่ล่ะ ก็
3 ล้าน 5ครับ
ราคา3.5 ล้าน
อ๋อเรามีแต่หัวล้านทั้งนั้น หัวล้านกับล้านเดียวซะด้วยไม่ได้3 ล้านนะ มันมีล้านเดียวด้วย แต่ราคาตั้ง3 ล้าน
ค่ะ
กล้อง นี่อะไร
กล้องค่ะ กล้องผ่าตัดตาค่ะ
เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้สำหรับผ่าตัดตาครับ ผ่าตัด จอประสาทตา
3 ล้าน
3 ล้าน
3,500,000 เจ้าค่ะ
3,500,000นู่นอ่ะฟังสิ มาแต่ละทีละทีนี่เรามันมีล้านเดียวนี่ อันนั้นมันตั้ง3 ล้าน มันสู้กันได้ไหม พิจารณาที่ใครมีหัวล้านบ้างแถวนี้ เอามาดู มันจะสู้กันพอสู้กันได้ไหม กับเงินเขา3 ล้าน เรามันมีล้านเดียว โอ้ยังไงกัน ตั้ง3 ล้าน เดี๋ยวนี้ชำรุดแล้วนะใช้ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะชำรุดค่ะ
ใช้ไม่ได้
ตัวเก่าใช้มา10
ค่ะ
กว่าปีแล้วครับหลวงตา
10 กว่าปี
ค่ะ
ไอ้เรื่อง10 กว่าปีก็ไม่ค่อยว่าอะไรแล้วนะเพราะคนแก่อยู่นี่มีเยอะนี่ ถ้า10 กว่าปีต้องเอาคนแก่ไปฆ่า เพราะ10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปีใช้การใช้งานด่าลูกด่าหลานเก่งก็มีอยู่มีเยอะนะ แล้วมีสาระว่าอะไรเอ้าจำเป็นอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้ตกลงกัน เอาว่ามา อะไร
รายการเดียวเนี่ยค่ะที่จำเป็นค่ะ
3 ล้านเนี่ย
3,500,000เจ้าค่ะ
เอาให้ เราก็ยังไม่มีแล้วเงินมันก็มาเรื่อยอย่างนี้มาเรื่อยออกเรื่อยมาเรื่อยออกเรื่อยเอาตกลงกันเอาละเราจะไปธุระของเรา นั่นทั้งดูนาฬิกา ทั้งพูดทั้งฟังทั้งดูนาฬิกา การเวลาของเราจำเป็นที่จะต้องไป
หลวงพ่อเจ้าขา
กับวันนี้นะ ไป
หลวงพ่อเจ้าขาเงินกฐินคณะท่านสมฤกษ์เข้ามาอีก 2,000
เฮ้
เงินกฐินค่ะ คณะท่านสมฤกษ์เข้ามาอีก 2,000 แล้วนี่สาว
มาก็มาเถอะมันไม่พอใช้แล้วเอามาเถอะนะ กระเป๋าเรานี่เขาไปหาเคาะมา เท่านั้นละพอ
อัน
เราจะไป
สามีทำบุญให้คุณปราณีเกรียงไกรสุขและนี่คุณแม่ทำบุญให้คุณจรูญกับคุณอนุพงษ์แซ่อุ๋ยค่ะ
เอามาเราจะไปเลย มาให้พร
อันนี้เขาอุทิศส่วนกุศลให้แก่นางกิมเพชรแซ่เอี้ยว 4,000 บาทเจ้าค่ะ
เอาไปเลย
เครื่องมือตาเจ้าค่ะ
เครื่องมือตา เอามีอะไร อะไร แล้วจะให้พรจะไป สายแล้วสายแล้วนี่อะไรอยู่เดี๋ยวดู อะไรนี่ แรงคุ้มแก้ววัดถวายเช็คประจำเดือน พฤศจิกาจำนวนเงิน 25,000 บาท นี่ 25,000 บาท เขาถวายเช็คประจำเดือน แม่ใช่แล้วนี่ แดงคุ้มแก้ว เขาถวายเช็คประจำเดือนพฤศจิกา จำนวนเงิน
15,000ครับผม
25,000 บาทเหรอ
15,000ครับ 15,000 บาท
15,000 บาทนะ นี่ถวายมันนี่เอาไว้ 15,000 บาทนี่มาอย่างนี้
ค่ะ
มาอย่างนี้แล้วก็ออกเรื่อยๆเอาไปเลย เอาไป
หลวงพ่อเจ้าค่ะคณะอาจารย์สัมภาษณ์จากเชียงใหม่ อาจารย์จรัญจากแม่ฮ่องสอนและอาจารย์สามารถจากบ้านผือ บริจาค 12,320 บาทเจ้าค่ะ
พอใจพอใจ จะให้พรละสายแล้ว เรายังจะไปข้างหน้าอยู่อีกนะทั้งดูนาฬิกา ทั้งฟังเสียงคำพูด นี่ดูนาฬิกาไปเพื่อประโยชน์แก่โลกนั่นแหละ อิชิตังปฏิตังตุมหังคีปเมวะสมิจตุ สัพเพภูเรตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนยัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละเอาเลิกกันได้ละเลิกกันได้ละ เลิกได้เราก็จะไป สายแล้วนี่ 8:30ยังไม่ได้ออกจากนี่เลย ไปนั่นจากนั้นจากนี่ก็จะไปก็ 9:00 กว่า ไป
พ่อเจ้าขา มีผู้ถวายมาอีก 2,750 เจ้าค่ะ
ว่า เลิกกันได้ละเลิกกันได้